ในโลกที่ทุกคนพูดได้หมด แต่ไม่ใช่ทุกคนที่พูดความจริง ในโลกที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่เบื้องหลังคือเกมของใจที่ซับซ้อน ถ้าคุณอ่านใจคนไม่ได้คุณไม่ได้อยู่ในเกมด้วยซ้ำ คุณแค่เป็นหมากตัวหนึ่งในกระดานของคนที่อ่านคุณออกหมดแล้ว สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่คือพื้นที่ของคนที่ไม่อยากอยู่แค่ 99% เหมือนคนทั่วไป แต่กำลังตามหาวิธีคิดวิธีอ่านและวิธีอยู่เหนือเกมอย่างมีชั้นเชิง วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับ 10 วิธีอ่านใจคนให้ทะลุเหมือนขงเบ้ง วิธีที่ไม่ได้มาจากหนังสือจิตวิทยาทั่วไป แต่มาจากศิลปะที่ขงเบ้งใช้ในการเอาชนะคนโดยไม่ต้องรบ เพราะในโลกยุคนี้การอ่านใจคนคือพลังสูงสุด ใครอ่านได้ก่อนชนะก่อน ใครอ่านไม่ได้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังจะแพ้ และถ้าคุณกำลังตามหาเครื่องมือแบบลับเฉพาะ ที่ไม่ได้มีแค่บทเรียน แต่มีแนวคิดระดับ 1% ที่คนทั่วไปไม่มีวันได้สัมผัส ผมอยากให้คุณลองเปิดใจดู ซอง UNLOCK the 1% ซองที่ออกแบบมาให้คุณฝึกมุมมองอ่านเกมคน และขยายวิธีคิดแบบคนที่อยู่เหนือกฎของสังคม ทุกซองคือคอนเทนต์ระดับอาวุธ สั้นกระชับแต่แทงลึก และใช้งานได้จริงในชีวิตจริง รายละเอียดอยู่ใต้คลิปลองดูครับ ไม่ต้องเชื่อผมแต่ให้ประสบการณ์ในซองเป็นคนตอบคุณเอง เอาล่ะครับถ้าคุณพร้อม เราจะเริ่มจากวิธีแรก ฟังในสิ่งที่เขาไม่ได้พูด และคุณจะรู้ว่าการเข้าใจมนุษย์ไม่ต้องรอให้เขาพูด แค่คุณอ่านได้ก็เปลี่ยนทั้งเกม 1. ฟังน้อยแต่ฟังลึก การฟังในระดับที่แม้แต่ความเงียบยังมีเสียง ในโลกของสามก๊กที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะปลอมความสัตย์ปลอม และคำสาบานที่มีไว้เพื่อหักหลังขงเบ้งไม่ใช่คนที่พูดเยอะ แต่เป็นคนที่ฟังลึกอย่างเงียบขรึมเขาไม่สนใจเสียงดังรอบตัวเท่ากับการจับน้ำเสียงระหว่างบรรทัดดูภาษากายที่ไม่ลงรอยกับคำพูด และดึงข้อมูลจากความเงียบที่คนทั่วไปมองข้าม จิตวิทยาของการฟังลึกคือการไม่เพียงแค่ฟังคำแต่ฟังจุดประสงค์ที่ซ่อนอยู่ฟังความลังเลในน้ำเสียงฟังการหยุดหายใจระหว่างคำพูดและฟังพฤติกรรมที่พูดแทนคำพูด ขงเบ้งไม่ได้ใช้หูฟังเพียงอย่างเดียว แต่ใช้ใจฟังใช้ประสบการณ์จับอารมณ์ และใช้สัญชาตญาณลึกๆตีความวัตถุประสงค์ของคนแต่ละคนแม้คำพูดจะฉาบฉวยด้วยความหวังดี แต่ถ้าดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความคำนวณเขาจะรับรู้ได้ทันที ตัวอย่างจากสามก๊ก เมื่อเล่าปี่มาหาเขาครั้งแรกขงเบ้งไม่ได้รีบตกลงเป็นที่ปรึกษาทันที แต่รอให้เล่าปี่มาหาถึง3 ครั้งขงเบ้งต้องการฟังความตั้งใจในระดับที่ไม่อาจแสดงออกด้วยคำพูดต้องการดูว่าเล่าปี่อดทนแค่ไหนจริงใจแค่ไหนและมุ่งมั่นเพียงใดเขาใช้ความเงียบในการทดสอบความจริงของใจคน บทเรียนเชิงจิตวิทยา อย่าตัดสินใจจากคำพูดแรก ฝึกสังเกตสิ่งที่คนไม่พูด ฟังด้วยใจที่สงบนิ่งไม่ใช่ใจที่ตัดสิน เมื่อเราไม่ด่วนสรุปเราจะเห็นอะไรที่คนอื่นไม่เห็น 2. อย่าด่วนตีตรา คนซ่อนอาวุธไว้หลังหน้ากาก ขงเบ้งไม่ใช่คนประเภทที่เห็นคนยิ้มแล้วไว้ใจหรือเห็นคนโกรธแล้วคิดว่าเขาคือศัตรูเขารู้ดีว่าความรู้สึกที่แสดงออกอาจเป็นเพียงฉากละครที่ใช้บังความจริงที่อยู่เบื้องหลังและนั่นทำให้เขาอ่านใจคนได้ลึกกว่าใคร มนุษย์มักสวมหน้ากากไม่ใช่เพราะหลอกลวงแต่เพราะกลัวความจริงจะทำร้ายตนเองหรือผู้อื่น ขงเบ้งเข้าใจว่าพฤติกรรมของคนแต่ละคนไม่ได้สะท้อนความจริงเสมอไปแต่สะท้อนสิ่งที่เขาต้องการให้เราเชื่อ และนั่นคือกับดักของการอ่านใจคนถ้าคุณด่วนตีตราคุณจะตกเป็นเหยื่อของภาพลวงตา ตัวอย่างเชิงจิตวิทยา มีนักวิจัยด้านพฤติกรรมมนุษย์หลายรายระบุว่าคนที่พูดจาดี และเข้ากับคนง่าย มักเป็นคนที่มีแนวโน้มจะปิดบังอารมณ์ลึกๆและมีพฤติกรรมที่ซับซ้อนทางจิตใจมากกว่าที่แสดงออกมา ตัวอย่างจากสามก๊ก ซุนกวนหัวเราะยิ้มรับปากกับเล่าปี่ว่าจะไม่แต่งตั้งลกซุนเป็นขุนพลแต่สุดท้ายก็ทำตรงข้ามเพราะขงเบ้งรู้ว่าซุนกวนไม่เคยซื่อสัตย์กับใครนอกจากตัวเองเขาอ่านความขัดแย้งภายในใจซุนกวนจากคำพูดที่ดูอ่อนน้อม บทเรียนเชิงจิตวิทยา คนที่ดูอ่อนน้อมเกินไปอาจมีอะไรซ่อนอยู่ ยิ่งพูดคำว่าจริงใจบ่อยเท่าไรยิ่งน่าตั้งคำถาม อย่าด่วนเชื่อภาพที่เขาอยากให้เราเห็น การไม่ด่วนตัดสินคืออาวุธของคนอ่านใจเก่ง 3. ใช้คำถามนำทดสอบความจริงในใจคน หนึ่งในเทคนิคที่ขงเบ้งใช้เสมอคือการใช้คำถามที่ดูเหมือนไม่สำคัญเพื่อเปิดเผยใจคนคำถามของเขามักเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบตายตัวแต่คำตอบจะบอกนิสัยและเปิดโปงความคิดเบื้องลึก นี่คือศาสตร์แห่งคำถามนำคำถามที่ทำให้คนแสดงทัศนคติความกลัวความทะเยอทะยานและจุดอ่อนออกมาโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างเชิงจิตวิทยา นักจิตวิทยาเชิงพฤติกรรมระบุว่าคำถามปลายเปิดเช่นถ้าคุณมีอำนาจเด็ดขาดหนึ่งวันคุณจะทำอะไรมักเปิดเผยลำดับความสำคัญในใจคนได้ดีกว่าการสังเกตจากการกระทำ ขงเบ้งใช้คำถามเช่น ท่านคิดว่าการปกครองที่ยุติธรรมควรเป็นเช่นไร หากท่านอยู่ในสถานะอำนาจท่านจะรับมือกับการทรยศอย่างไร ท่านคิดอย่างไรกับการเสียสละเพื่อแผ่นดิน คำตอบเหล่านี้อาจดูเป็นปรัชญา แต่ในสายตาขงเบ้งมันคือการเปิดโปงเบื้องลึกในใจคนว่าชอบใช้อำนาจ หรือหลีกเลี่ยงปัญหาว่าคิดถึงตัวเองก่อน หรือเห็นแก่ส่วนรวมก่อน ตัวอย่างจากสามก๊ก ขงเบ้งทดสอบใจของจิวยี่ด้วยการพูดเชิงชวนคิดเสมอคำพูดที่เขาโยนไปคือ ช้างสารสองตัวจะอยู่บนภูเขาเดียวกันได้หรือไม่ เพื่อดูว่าจิวยี่จะวางใจหรือจะรู้สึกถูกคุกคาม และนั่นทำให้เขารู้ว่าจิวยี่คือคนที่เก่งแต่ขี้อิจฉา บทเรียนเชิงจิตวิทยา ใช้คำถามเป็นเครื่องมือแยกความจริงจากภาพลวง คำถามบางคำถามอาจบ่งชี้แผลในใจได้โดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัว ถ้าคุณอยากรู้ใครเป็นใครให้ถามว่าถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไง ใจคนมักเปลือยเมื่อเขาไม่ทันตั้งตัว 4. สังเกตสิ่งที่เขาหลีกเลี่ยงจะพูด ความเงียบก็มีเสียง ในเกมของการอ่านใจคนขงเบ้งไม่ได้ใส่ใจเฉพาะในสิ่งที่คนพูดออกมาเท่านั้นเขากลับให้ความสำคัญยิ่งกว่าในสิ่งที่คนหลีกเลี่ยงจะพูด เพราะบางครั้งความจริงที่สำคัญที่สุดไม่ได้ซ่อนอยู่ในคำพูดแต่อยู่ในช่องว่างระหว่างคำ คนเราจะปิดบังสิ่งที่เขากลัวว่าคนอื่นจะจับได้เช่นความไม่มั่นใจแผนการในใจ หรือแม้กระทั่งอดีตที่อยากลืมและนั่นแหละ คือเบาะแสทองคำที่ขงเบ้งมองหา ในเชิงจิตวิทยา มนุษย์มีแนวโน้มจะหลีกเลี่ยงหัวข้อที่สร้างความอึดอัด หรือกระทบต่อภาพลักษณ์ตนเองเรียกว่าการละเว้นแบบเลือกสรรหรือการเว้นข้อมูลอย่างมีเจตนา นักจิตวิทยาเชื่อว่าหากเราสังเกตสิ่งที่คนหนึ่งไม่พูดเราจะรู้ว่าเขากำลังพยายามลบสิ่งสำคัญบางอย่างออกจากภาพ ตัวอย่างจากสามก๊ก เมื่อลิโป้ถูกโจโฉถามถึงความจงรักภักดีเขาหลีกเลี่ยงจะตอบตรงๆและใช้คำพูดอ้อมค้อมอย่างข้าตามผู้ที่ปกป้องข้าขงเบ้งหากอยู่ในเหตุการณ์จะรู้ทันทีว่าคนที่ไม่สามารถพูดคำว่าจงรักภักดี ตรงๆได้คือคนที่ไม่มีมันอยู่ในใจ ขงเบ้งเชื่อว่าถ้าคำพูดคือกระจกความเงียบก็คือเงา และคนที่ไม่พูดอะไรเลยกำลังพูดบางอย่างที่ดังมาก บทเรียนเชิงจิตวิทยา อย่าเชื่อเฉพาะในสิ่งที่คนพูดจงใส่ใจในสิ่งที่เขาหลีกเลี่ยง ถ้ามีคำถามที่เขาไม่อยากตอบนั่นคือคำตอบที่คุณต้องใส่ใจ สังเกตการเปลี่ยนเรื่องกระทันหันมันอาจซ่อนบาดแผลบางอย่าง คนซื่อสัตย์จะตอบคำถามตรงๆคนเจ้าเล่ห์จะหลบหลีกด้วยรอยยิ้ม 5. วิเคราะห์คำที่เขาเลือกใช้ คำพูดคือประตูของความคิด ในสงครามจิตวิทยาขงเบ้งเข้าใจดีว่าคำพูดของมนุษย์คือหน้าต่างของจิตใจ และคำที่เขาเลือกใช้บอกอะไรลึกกว่าความหมายของมันมาก เขาให้ความสำคัญกับถ้อยคำ ไม่ใช่แค่เพื่อรู้ว่าเขาพูดอะไร แต่รู้ทำไมเขาถึงเลือกพูดแบบนั้น เพราะคำบางคำสะท้อนโครงสร้างความคิดวิธีมองโลก และแม้แต่ปมในใจ ในเชิงจิตวิทยา การใช้คำเป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่เปิดเผยแผนผังตนเอง หรือแผนภาพความคิดของตนเอง ตัวอย่างเช่นคนที่ชอบใช้คำว่า ต้องมักมีความคิดที่ขึงตึงกับตนเองและโลก หรือคนที่พูดว่าคงจะน่าจะซ้ำๆมักมีความลังเลและกลัวการตัดสินใจผิดพลาด ตัวอย่างจากสามก๊ก เมื่อซุนกวนพูดกับเล่าปี่ว่าขอเพียงให้บ้านเมืองสงบข้าจะไม่ถือสิทธิ์เหนือผู้ใดฟังดูดีแต่ขงเบ้งมองเห็นทันทีว่าคำว่าไม่ถือสิทธิ์คือการบ่งชี้ว่าในใจเขาคิดเรื่องอำนาจอยู่ตลอดเวลา คำบางคำไม่ใช่แค่คำมันคือรอยเท้าของความคิด ขงเบ้งอาจวิเคราะห์ว่า คนที่พูดคำว่าโชคชะตาบ่อยอาจมีแนวโน้มจะโทษสิ่งรอบตัว คนที่พูดคำว่าทำใจบ่อยอาจซ่อนความขมขื่นที่ยังไม่คลี่คลาย คนที่ใช้คำว่าเสียสละตลอดเวลาอาจกำลังแบกความคาดหวังของผู้อื่น บทเรียนเชิงจิตวิทยา ฟังคำที่เขาใช้ซ้ำๆนั่นคือสิ่งที่อยู่ในใจเขาตลอดเวลา วิเคราะห์ว่าคำเหล่านั้นเป็นเชิงรับผิดชอบหรือหลีกเลี่ยง คนจริงใจจะพูดคำที่เป็นของเขาเองไม่ยืมคำของผู้อื่นมาปั้นภาพ คำพูดอาจปลอมได้แต่รูปแบบการเลือกคำของจิตใจปลอมไม่ได้ 6. จับจังหวะความลังเลก่อนตอบคำถาม วินาทีที่ความคิดกับใจขัดแย้งกัน มีช่วงเวลาหนึ่งที่ใจคนเปิดเผยตัวมากที่สุดนั่นคือวินาทีก่อนเขาจะตอบคำถาม ในจังหวะสั้นๆนั้นถ้าใจเขาบริสุทธิ์เขาจะตอบได้อย่างคล่องแคล่วแต่ถ้าใจเขาต้องแต่งเรื่องหรือปิดบังบางสิ่งจังหวะจะติดขัดน้ำเสียงจะเปลี่ยนและการเว้นวรรคจะผิดปกติ ขงเบ้งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการอ่านความลังเลเพราะมันคือรอยรั่วของจิตใจ ในเชิงจิตวิทยา ความลังเลก่อนตอบคำถามเป็นผลจากการทำงานของสมองส่วนหน้าที่ต้องใช้เวลาในการเลือกคำตอบที่ปลอดภัยแทนที่จะตอบตรงตามความคิดแรกซึ่งบ่งชี้ว่าเขาไม่มั่นใจหรือพยายามควบคุมภาพลักษณ์ตัวอย่างจากสามก๊ก เมื่อลกซุนเจรจาต่อรองกับขงเบ้งเรื่องพันธมิตรช่วงหนึ่งเขาลังเลก่อนจะตอบว่าแน่นอนสุจริตใจย่อมมีอยู่แล้วซึ่งฟังดูดีแต่จังหวะที่เขาหยุดคิดก่อนพูดคำว่าสุจริตใจ ทำให้ขงเบ้งรู้ว่าความสุจริตนั้นอาจมีเงื่อนไขหรือมีขีดจำกัด ขงเบ้งรู้ดีว่า ความจริงในใจคนไม่ได้ซ่อนอยู่ในคำตอบแต่อยู่ในก่อนที่เขาจะเริ่มตอบ บทเรียนเชิงจิตวิทยา อย่ารีบฟังคำตอบให้ฟังความเร็วและน้ำเสียงในการตอบก่อน ความลังเลบ่งบอกความไม่แน่ใจหรือความกลัวความจริง หากถามคำถามสำคัญแล้วอีกฝ่ายตอบทันทีอย่างเตรียมไว้แล้วให้ระวัง ใจคนจริงมักไม่ต้องวางแผนใจที่แต่งเรื่องจะใช้เวลาคิดคำพูด ทั้งสามหัวข้อในตอนนี้พาคุณดำดิ่งลึกขึ้นอีกระดับในศาสตร์แห่งการอ่านใจ อ่านจากความเงียบที่เขาไม่พูด วิเคราะห์จากคำที่เขาเลือกใช้ และจับจังหวะลังเลที่ไม่อาจหลอกได้ ทั้งหมดนี้คือกระจกเงาแห่งจิตวิญญาณที่ขงเบ้งใช้มองทะลุใจคน จนรู้ว่าใครควรร่วมทางใครควรหลีก และใครควรล้มก่อน 7. มองความสม่ำเสมอระหว่างคำพูดกับการกระทำ ใจคนไม่ใช่สิ่งที่เขาพูดแต่คือสิ่งที่เขาทำซ้ำ ขงเบ้งเข้าใจหลักการข้อนี้อย่างลึกซึ้ง มนุษย์สามารถพูดได้ทุกอย่างตามที่เขาอยากให้คนเชื่อแต่ไม่สามารถแสดงออกได้เกินสิ่งที่เขาเป็นจริงๆ หากเราอยากรู้ว่าใครซื่อสัตย์ไม่ต้องดูตอนเขาพูดคำว่าซื่อสัตย์แต่ให้ดูว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาทำตัวเหมือนคนซื่อสัตย์หรือไม่ นี่คือศาสตร์ของพฤติกรรมซ้ำ เพราะคนเรามักเผลอแสดงออกแบบเดิมๆตามนิสัยที่ซ่อนอยู่ถึงแม้จะพยายามปกปิดมันจะหลุดในรายละเอียดเสมอ ในเชิงจิตวิทยา มนุษย์มีรูปแบบพฤติกรรม ซึ่งบ่งชี้ถึงบุคลิกที่แท้จริงการโกหกด้วยคำพูดสามารถฝึกได้แต่การแสดงออกอย่างสม่ำเสมอ แบบหลอกลวงนั้นยากเกินไปคนเจ้าเล่ห์อาจแสดงน้ำใจครั้งสองครั้งได้แต่ไม่สามารถทำได้ตลอดเวลาโดยไม่หลุด ตัวอย่างจากสามก๊ก เล่าปี่พูดเสมอว่าเขาคือคนที่เห็นแก่ราษฎรและขงเบ้งก็ไม่ได้เชื่อคำพูดนั้นทันที แต่เพราะเขาเห็นว่าแม้เล่าปี่ต้องหนีตายลำบาก หรือยากไร้เพียงใดเขายังไม่เคยทอดทิ้งผู้คนที่ติดตาม และไม่เคยแสดงท่าทีละโมบทรัพย์สินเหมือนคนอื่น ความสม่ำเสมอนี้ทำให้ขงเบ้งเลือกเขาเป็นนาย ในทางกลับกันคนอย่างโจโฉที่พูดเรื่องคุณธรรม แต่เมื่อใดที่อำนาจขัดกับคุณธรรมโจโฉก็จะเลือกอำนาจก่อนเสมอ และขงเบ้งก็มองออกทันทีว่าโจโฉไม่ใช่คนที่มีคุณธรรมเป็นราก บทเรียนเชิงจิตวิทยา สังเกตว่าเขาพูดอย่างหนึ่งแต่ทำอีกอย่างหรือไม่ คำพูดซื่อสัตย์เพียงครั้งเดียวอาจเป็นภาพหลอกตาแต่การกระทำที่เสมอต้นเสมอปลายบอกตัวตนจริง อย่าดูคนจากตอนที่มีประโยชน์กับเรา แต่ดูจากตอนที่เขาไม่มีอะไรจะได้จากเรา ใครทำดีเพียงตอนที่มีคนดู ย่อมไม่ใช่คนดี 8. ใช้พลังของความเงียบตอบกลับ การอ่านใจผ่านปฏิกิริยาที่เขาไม่ทันตั้งตัว ขงเบ้งมีอาวุธทางจิตวิทยาอันแหลมคมอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่ต้องใช้คำใดๆเลยนั่นคือความเงียบ ในยามที่อีกฝ่ายพยายามหว่านล้อมกลบเกลื่อน หรือสร้างภาพความเงียบของขงเบ้งไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือกับดักทางอารมณ์ที่รอให้เขาหลุดปากออกมาว่ากำลังคิดอะไรจริงๆ ในเชิงจิตวิทยา ความเงียบกระตุ้นภาวะวิตกในจิตสำนึกสนิวววววัน เพราะมนุษย์ไม่ชอบช่องว่างในการสื่อสาร เมื่ออีกฝ่ายนิ่งเฉยไม่ตอบสนองสมองของผู้พูดจะทำงานหนักกว่าปกติ และพยายามเติมคำเติมเหตุผลสุดท้าย อาจเผลอเปิดเผยบางสิ่งที่ไม่อยากให้รู้ ตัวอย่างจากสามก๊ก มีช่วงหนึ่งที่ขงเบ้งฟังจดหมายจากฝ่ายศัตรู โดยไม่พูดอะไรเลยเขานิ่งเงียบทอดสายตาไปไกล ความเงียบของเขาทำให้ศัตรูเริ่มไม่มั่นใจร้อนรน จนออกปากข้ารับรองด้วยชีวิตว่าไม่มีอุบาย ขงเบ้งไม่ได้ถามอะไรเลยแต่ศัตรูกลับเผยความลับออกมาเอง ขงเบ้งรู้ดีว่าความเงียบทำให้คนอื่นต้องพูดมากขึ้น และเมื่อใดที่เขาพูดมากขึ้นเกินจำเป็นเมื่อนั้นความลับจะหลุด เทคนิคเงียบที่ขงเบ้งใช้เช่น ไม่ตอบคำถามทันทีปล่อยให้ความเงียบกดดัน มองสบตาโดยไม่พูดเพื่อกระตุ้นให้คู่สนทนาเปิดเผยมากขึ้น พยักหน้าเบาๆแทนการตอบกลับเพื่อเชิญชวนให้พูดต่อ บทเรียนเชิงจิตวิทยา คนที่รีบเติมความเงียบมักเปิดเผยสิ่งที่ใจกลัว อย่ากลัวความเงียบเพราะมันคือดินแดนที่ความจริงเริ่มปรากฏ ใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือในการทดสอบใจคน ถ้าเขาใจสะอาดเขาจะนิ่งได้แต่ถ้าใจสกปรกความเงียบจะทรมานเขา 9. สังเกตวิธีที่เขาปฏิบัติกับผู้ด้อยกว่า ใจแท้ของคนมักเผยกับคนที่เขาไม่ต้องแกล้งทำ ในโลกของสามก๊กขงเบ้งสังเกตผู้คนไม่ใช่แค่เวลาที่พวกเขาพูดคุยกับเจ้านายหรือแสดงตัวต่อสาธารณะ แต่เขาสังเกตลึกลงไปในวิธีที่เขาปฏิบัติกับผู้ที่ไม่มีอำนาจอะไรเลย คนใช้ทหารยามชาวบ้านหรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยง เพราะเมื่อไม่มีแรงกดดันจากสายตาสาธารณะใจแท้ของมนุษย์จะเผยออกมาโดยไม่ปรุงแต่ง ในเชิงจิตวิทยา นักจิตวิทยาสังคมพบว่าความอ่อนโยนที่ไม่มีสิ่งตอบแทนบ่งชี้ความมั่นคงทางอารมณ์ และการมีสติสูงคนที่ดีต่อผู้อ่อนแอมักเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง และไม่ต้องสร้างภาพเพื่อให้ใครยอมรับ ตัวอย่างจากสามก๊ก ขงเบ้งเลือกใช้พ่อบ้านอย่างเตียงหุย เป็นผู้ดูแลภายในค่ายเพราะเห็นว่าเล่าปี่มีเมตตากับคนเหล่านี้ แม้เตียงหุยจะเป็นเพียงชาวบ้านไม่ใช่แม่ทัพใหญ่ขงเบ้งสังเกตว่าเล่าปี่ให้เกียรติทุกคนอย่างเท่าเทียม นี่คือใจแท้ของผู้นำ ในทางตรงกันข้ามขุนพลบางคนแม้จะเก่งแต่กลับพูดจาหยามเหยียดคนรับใช้ และนั่นทำให้ขงเบ้งไม่ไว้วางใจจะร่วมงานเพราะเขาเชื่อว่าคนที่รังแกคนอ่อนแอย่อมทรยศได้ทุกเมื่อ บทเรียนเชิงจิตวิทยา คนที่ทำดีเฉพาะตอนมีคนดูไม่ควรวางใจ ดูวิธีที่เขาพูดกับพนักงานเสิร์ฟพนักงานทำความสะอาด หรือผู้ที่ไม่มีสถานะ นั่นคือสิ่งที่เขาเป็น ใจจริงของคนไม่เผยต่อคนที่เขาต้องทำดีใส่ แต่เผยต่อคนที่เขาไม่จำเป็นต้องทำดี ขงเบ้งใช้เกณฑ์นี้ตัดสินคนมากกว่าการดูประวัติหรือคำพูด ทั้งหมดนี้คือกระบวนท่าทางจิตวิทยาระดับสูงที่ขงเบ้งใช้ในการอ่านใจคนอย่างสุขุมและเฉียบคม ดูการกระทำไม่ใช่แค่คำพูด ใช้ความเงียบเปิดเผยใจอีกฝ่าย และสังเกตการปฏิบัติต่อผู้ด้อยกว่าเพื่อล้วงความจริง ขงเบ้งไม่ใช่เพียงนักกลยุทธ์ แต่คือนักจิตวิทยาแห่งสนามรบผู้เข้าใจความเป็นมนุษย์ในทุกแง่มุมและนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาเป็นตำนาน 10. จับแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ผ่านพฤติกรรมเล็กน้อย เมื่อเบาะแสเล็กๆบอกความลับใหญ่ของใจคน ขงเบ้งไม่เคยดูถูกสิ่งเล็กน้อย เพราะเขารู้ดีว่าพฤติกรรมที่ดูไม่สำคัญอาจสะท้อนภาพใหญ่ของแรงจูงใจลึกที่สุดในใจมนุษย์ ไม่ใช่คำพูดไม่ใช่การกระทำที่เด่นชัด แต่เป็นสิ่งเล็กๆ เช่น แววตาเมื่อพูดถึงบางคน มือที่กำแน่นขณะฟังคำวิจารณ์ น้ำเสียงที่เปลี่ยนทันทีเมื่อพูดถึงอำนาจหรือผลประโยชน์ นั่นแหละคือช่องหน้าต่างที่เผยให้เห็นแรงจูงใจซ่อนเร้นในใจคนที่เขาไม่อยากให้ใครรู้ ในเชิงจิตวิทยา มนุษย์มักเปิดเผยแรงขับภายในผ่านไมโครพฤติกรรม เช่นการกระพริบตาถี่เมื่อโกหกการเบี่ยงตัวเล็กน้อยเมื่อรู้สึกไม่ปลอดภัย หรือแม้แต่ท่าทางสะท้อนความอิจฉาโดยไม่รู้ตัว ไมโครพฤติกรรมเหล่านี้เป็นผลลัพธ์ของจิตใต้สำนึกที่ไม่สามารถควบคุมได้โดยเจตนา และที่สำคัญยิ่งคือแรงจูงใจ ที่แท้จริงของคนมักไม่ตรงกับสิ่งที่เขาพูด คนที่พูดว่าฉันแค่อยากช่วยอาจต้องการเครดิต คนที่พูดว่าฉันแค่ทำตามหน้าที่อาจอยากได้การยอมรับ และคนที่บอกว่าฉันไม่ต้องการอะไรอาจต้องการทุกอย่าง ตัวอย่างจากสามก๊ก ตอนขงเบ้งพบกับสุมาอี้ครั้งแรกเขาสังเกตว่าแม้สุมาอี้พูดอย่างถ่อมตัวพูดถึงคุณธรรม แต่ทุกครั้งที่มีการกล่าวถึงชื่อของโจโฉหรือคำว่าอำนาจสายตาของสุมาอี้จะวาววับขึ้นมาทันที เพียงแค่จังหวะการตอบสนองเล็กน้อยเท่านั้น ขงเบ้งก็รู้ว่าสุมาอี้คือคนที่เกิดมาเพื่อแย่งชิงไม่ใช่เพื่อรับใช้ ในอีกฉากหนึ่งเมื่อขงรับสมัครเหล่านายทหารขณะที่คนส่วนใหญ่พูดถึงเกียรติศักดิ์และภักดีต่อเจ้านายมีบางคนพูดถึงความยิ่งใหญ่ในหน้าประวัติศาสตร์ด้วยน้ำเสียงที่เร่าร้อนเกินปกติ ขงเบ้งเข้าใจทันทีว่าคนผู้นี้ไม่ได้ภักดีต่อเล่าปี่ แต่ภักดีต่อชื่อของตัวเองในหน้าหนังสือและคนแบบนี้จะสละทุกสิ่งเพื่อให้ตัวเองเป็นวีรบุรุษ ขงเบ้งจึงไม่เคยถามว่าคุณต้องการอะไร แต่สังเกตว่าคุณตาเป็นประกายเวลาได้ยินอะไร เพราะมนุษย์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเชื่อทุกคำพูด แต่คือสิ่งที่ต้องจับให้ได้ว่าใจเขาอยู่ตรงไหน และเมื่อคุณอ่านใจคนได้ คุณจะไม่แค่รอดแต่จะอยู่เหนือ ไม่ใช่เหนือด้วยอำนาจแต่เหนือด้วยความเข้าใจที่แหลมคมและเงียบขรึม สิ่งที่เราพูดกันวันนี้ คือเพียงแค่ส่วนแรกของศาสตร์ที่ลึกซึ้งมากกว่านี้อีกมาก หากคุณได้เรียนรู้ครบทั้ง10วิธี คุณจะไม่ใช่แค่คนที่เข้าใจคนอื่น แต่คุณจะเริ่มเข้าใจตัวเองว่าเราจะใช้สายตาแบบขงเบ้ง เปลี่ยนเกมชีวิตให้เฉียบคมขึ้นในทุกการตัดสินใจได้อย่างไร และถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้จุดไฟบางอย่างในใจคุณ อย่าปล่อยให้มันดับไปเฉยๆ กดไลค์เพื่อให้ YouTube ส่งคลิปแบบนี้ให้คุณอีก และกด Subscribe ช่องของเรา Unlock the 1% ช่องที่จะไม่สอนคุณแค่วิธีสำเร็จ แต่สอนให้คุณคิดอย่างคนที่อยู่เหนือระบบ อย่าลืมกดกระดิ่งเพราะเนื้อหาที่กำลังจะมา จะลึกกว่าเดิม คมกว่าเดิม และอันตรายต่อคนที่ชอบซ่อนใจ และก่อนเราจะจบคลิปวันนี้ ผมอยากอวยพรให้กับคุณด้วย ขอให้คุณมีสติที่แหลมคม มีความสงบนิ่งในใจที่ไม่มีใครพรากไปได้ มีความสำเร็จในหน้าที่การงานแบบไม่ต้องอวดแต่ทุกคนรู้ และมีความสุขเงียบๆในทุกวัน เหมือนนักวางแผนผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่พูดมาก แต่ชนะทุกเกมอย่างสงบ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปของซีรีส์ 10 วิธีอ่านใจคนเหมือนขงเบ้ง เพราะโลกนี้มีแต่คนพูด แต่มีน้อยคนนักที่ฟังด้วยใจและรู้ทันทุกเงียบงัน
Unlock the 1%.
ไม่ใช่แค่ช่อง แต่คือสนามฝึกของผู้มีตาใน